อดีตอ้ายยอมรับมัน แต่ปัจจุบันอ้ายขอแก้ตัว อ้ายขอ ได้ บ่ให้อ้ายพ้อ เธออีกสักครั้งบ่ว่าสถานะหยังขอเทื่อสุดท้าย อ้ายขอ ได้ บ่ มอบของขวัญ แทนใจของอ้ายก่อนที่ลมหายใจ
ผมอยู่บ่
ของอ้าย
คือบ่ได้ใส่
นั่นนะ
นำกันจ้า แจ่วฮ้อน แซ่บหลาย
อ่า
อือ อ๋อ
บ่โทษเขา บ่โทษใคร บ่โทษไผ ทั้งนั้น อดีตอ้ายยอมรับมัน แต่ปัจจุบันอ้ายขอแก้
แซ่บคัก
ตัว
จิ้มจุ่มบ้านเรา
อ้ายขอ ได้
มีเพียงเสียบ
บ่ ให้อ้ายพ้อ
แจ่วฮ้อนหรือเรียกอีกอย่างว่า
เธออีกสักครั้ง
แจ่วฮ้อนจ้า
บ่ว่าสถานะหยัง
ผ้าขี้ริ้ว
ขอเทื่อสุดท้าย
แซ่บหลาย กรอบคัก
อ้ายขอได้บ่ มอบของขวัญ แทนใจของอ้ายก่อนที่ลมหายใจของอ้าย
นะครับ